แทนแทน พาเพื่อนๆเข้าสวนข้างบ้านค่ะ เมื่อวานนี้เก็บแล้วก็เอามีดถางถากใบของกล้วยนะคะ ออกบ้างตัดแต่งกิ่งแล้วก็ถางหญ้าไปบ้างแล้วนะคะ เห็นไหมคะตรงที่สุนัขเดินค่ะ นะคะ ก็เป็นกล้วยน้ำว้าไทยนะคะเพื่อนๆ และส่วนแตงไทยที่แม่ตุ๊กเริ่มปลูกนั้นก็ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ช้าๆนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอให้สักพักนะคะ อีกสัก2 วันแม่ตุ๊กก็จะมาทำการแต่งเขาก็คือถอนต้นที่ไม่สวยและ ผอมๆออก เก็บไว้แต่ต้นที่สวยงามนะคะ เห็นไหมคะต้นกล้วยสะอาดสะอ้านค่ะ ตรงลูกหมาอยู่นะคะ ตรงลูกหมา เห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้ด้านหน้าเรานี่ก็คือชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ ที่แตกใบอ่อนนี้ก็เพราะได้รับปุ๋ยแล้วก็น้ำฝนนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อก่อนนะหญ้าขึ้นเต็มแล้วก็คลุมเขาไม่ค่อยแตกใบอ่อนนะคะ แล้วก็รกด้วยค่ะนะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้แม่ตุ๊กถอนหญ้าออกให้หมด แล้วก็ทำพื้นที่ให้ใช้สอยได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ พื้นที่ก็จะว่างแล้วก็จะโล่งสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นทุเอ้ยไม่ใช่ต้นทุเรียนนะคะ เป็นต้นกล้วยนะคะ น้ำว้าไทยเรานี่แหละค่ะนะคะ หวีใหญ่หวีเบ้อเร่อค่ะนะคะ เห็นไหมคะ ชมพู่ทับทิมจันทร์เริ่มที่จะมีกิ่งก้านเยอะขึ้นแล้วก็โตขึ้นเห็นกับตาเลยค่ะ เพราะว่าเราทำการใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ได้รับน้ำฝนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แตกยอดเยอะแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูข้างบนอีกนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ นะคะ แตกกิ่งออกมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะไปต่อกันเลยค่ะนะคะ ตรงที่แม่ตุ๊กอยู่ตรงนี้แม่ตุ๊กก็จะปลูก พริกปลูกมะเขือไปด้วยเลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็ลงมะเขือไปแล้วที่เคยทำวิดีโอให้ดูนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มตั้งต้นนะคะแม่ตุ๊กเริ่มใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้แล้วนะคะ พอใส่ปุ๋ยเสร็จฝนก็ตกค่ะ แต่ไม่ตกแรงนะคะ ลิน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 มาจนดินเปียกชุ่มแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าชุ่มดีมากเลยค่ะ ดินรู้สึกว่าน่าจะอิ่มน้ำบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้รากของเขาก็ยังอยู่ไม่ลึกมากนะคะ น่าจะแตกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะนะคะ การใช้พื้นที่รอบบ้านของแม่ตุ๊กเพื่อนๆค่ะ อย่างที่บอกแม่ตุ๊กมีคลองไส้ไก่ แล้วก็เลี้ยงปลาดุกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ในน้ำจะดิ้นดิ้นกันอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ นี่เลยค่ะ นะ อันนี้มะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านข้างของแม่ตุ๊กข้างคลองไส้ไก่ก็จะมีผลไม้ที่แม่ตุ๊กชอบอีกอย่างก็เป็น ไม่ใช่ทุเรียนก็เป็นอะไรนะลำไยอีดอนะคะเพื่อนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ออกใบออกยอดใหม่ค่ะนะคะ ตรงนู้นก็เริ่มแม่ตุ๊กก็ถากถางหญ้าด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ข้างบ้านจะเก็บออกให้หมดเลยค่ะ ให้ดูแปลนๆหน่อย ให้ดูไม่รกหูรกตาหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะ นี่ค่ะ มาดูกันเลยคราวนี้แม่ตุ๊กมีอะไรให้ดูไฮไลท์พิเศษก็คือ เพื่อนๆน้ำดินสภาพดินข้างบ้านแม่ตุ๊กจะเป็นลักษณะดินเหนียว แล้วแม่ตุ๊กก่อกำแพงอ้อมบ้านทั้งหมดนะคะ แล้วก็เวลาหน้าฝน ซึ่งหลังคาขนาดใหญ่ของแม่ตุ๊กนะคะ หลังคาขนาดใหญ่ภายในตัวบ้านทั้งหมดนะคะ มีความยาวทั้งหมด30 กว่า 30 เมตรได้เลยค่ะนะคะจะหลดนี้เลยนะคะ ก็ เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่พอน้ำตกมาก็จะมาไหลรวมด้านล่าง ถ้าเราไม่ทำที่เก็บน้ำบนหลังคามาลงตรงนี้ มาไว้ตรงนี้ อันนี้คือคลองไส้ไก่ที่เรากักเก็บน้ำ หลังคาค่ะ เมื่อเต็มหรือล้นเราก็จะปล่อยออกด้านหน้านะคะ ด้านหน้านู้นนะคะ แต่ก่อนที่จะเต็มเราสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ค่ะ แถมยังเลี้ยงปลาได้ด้วยเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะมีปลาดุกทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ปลาหมอรวมอยู่ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ปลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะ เศษอาหารที่เหลือกินแล้วก็หัวอาหารเราซื้อบ้างเป็นครั้งคราวก็มาอยู่ให้เขานะคะ เพื่อรับประทานภายในครอบครัวแล้วก็ให้ ญาติพี่น้องได้รับประทานไปด้วยนะคะ ไปค่ะไปต่อค่ะเพื่อนๆนะคะ วิดีโอนี้อาจจะยาวนะคะ แม่ตุ๊กทำ แบบไว้ลงช่อง เมียฝรั่ง บ่ายแม่ตุ๊กนะคะ นี่ค่ะ โอ้พริกนี่เราลงไป ระยะเวลาก็พอๆกันกับมะเขือนะคะมะเขือเปราะตอนนี้พริกก็เริ่มที่จะขยายรากแล้วก็มีการเจริญเติบโตของกิ่งก้านเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือรากเขาเดินได้เต็มที่แล้วค่ะ เริ่มที่ว่าจะแตกกิ่งแล้วค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆค่ะการใช้พื้นที่รอบบ้านของแม่ตุ๊กคุ้มไหมนะคะ แม่ตุ๊กคิดว่า ถ้าเราไม่ขี้เกียจ เราก็จะมีรายได้เล็กๆน้อยๆค่ะนะคะ เก็บเป็นของขวัญให้กับลูกสาวค่ะ นะคะ ด้านหน้าก็มีลิ้นจี่บ้างนะคะ แล้วก็มีต้นทุเรียนบ้างนะคะเพื่อนอันนี้ลำไยอีดอค่ะนะคะ ก็มีเลมอน มีน้อยนา น้อยโหนง แล้วก็มะละกอด้วยค่ะ นะคะ ในภายในบ้านก็มีหลายอย่างนะคะ ที่ยังไม่ได้พูดนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟังวิดีโอของแม่ตุ๊กนะคะ เราจะเติบโตและทำไปเรื่อยๆและขอบคุณที่รักในผลงานของแม่ตุ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ